มาครับ วันนี้จะพาท่านพี่น้องผู้ชมทุกท่านทางบ้านนะครับ ไปเซิร์ชดูในเน็ตครับ วิธีที่จะเอากำจัดมอดหรือไล่มอดที่อยู่ในข้าว หุงข้าวนี่มันจะได้ไม่ต้องมีมอดนะครับพี่น้องจ๋า หุงข้าวแล้วเสียอารมณ์ นี่พี่น้องจ๋า เซิร์ชมาครับ เขาว่ามีสี่วิธี วิธีที่ 1 ครับพี่น้องจ๋า เอาจ๊อนเนี่ย จ๊อนสแตนเลสนี่นะ จิ้มลงไปครับ นี่ อันสตางค์นี่นะ ที่เฮาหมดละ หมดแล้วนะ หมดอะหยังก็สปอนเซอร์ไปละ <laughs> ก็เลยเอาพริกมาจิ้มครับพี่น้องจ๋า แล้วก็เอามา แล้วก็อีกวิธีเอามะนาวเนี่ย หนึ่งช้อนสองพริก หรือว่าจะเป็นพวกหอมกระเทียมก็ได้ครับ หอมนะ ฝานไว้ หรือไม่ก็นู่นครับ น้ำส้มสายชูครับพี่น้องจ๋า นี่ผมก็เลือกที่จะใช้วิธีนี้ครับพี่น้องจ๋า ตุนข้าวครับพี่น้อง เมียนัก อยากจะบอกว่าตุนไว้เต๊อะ แต่ยะใดพอตุนไปมอดจะกิ๋นเหียเสี้ยง <laughs> กิ๋นบ่ตัน แต่ยะใด ใจ๊ บ่ฮู้จะไปซื้ออะหยังอะ ได้มาแต่ฟรี ของฟรี แต่ก็ต้องใจ๊กั๋นทั่วหน้า และเนี่ย บ่ฮู้จะยะใด มันเป๋นสตางค์มันก็บ่ได้ โอ้ย กับจะโละ ต๊องกิ๋นก็มอกอิ่มก็แค่เนี้ย แล้วยะใด อ้อ ผู้นำง่าว เฮาจะต๋ายกั๋นเสี้ยงขี้ ไอ้ห่าปัก อู้บ่ได้นะจ๊ะ <laughs> กูนี่ โอ้ เนี่ยไปเรื่อยไปเถย กับจะโละ อ่ะ พี่น้องจ๋า นี่คือวิธีครับพี่น้องจ๋า ดู มอดไต่ออกมาเต็มเลยครับพี่น้องจ๋า แต่จะได้ประมาณใดอย่างใดก็ยังบ่แน่ใจ แต่มันก็เริ่มออกมาแล้วนะครับพี่น้องจ๋า ออกมาขนาดเลย พี่น้อง ต๋ามเนี่ย ก็ยะใดอะ ซื้อไว้นักหรอ กิ๋นมันตันกะจ้างมันเต๊อะ ใครใค่กิ๋นข้าวบอกผมนะครับ นี่ ตุนไว้ แม้เอาบ้านผมก็ได้ แม้บ่ใจ้ญาติก็มาเต๊อะ <laughs> ต๋ามหั้น